ดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายนภัสอมราธนาดลป ห้าทับหนึ่งครับ
หนูเด็กหญิงกุลวีดีมูลป ห้าทับหนึ่งค่ะ
หนูเด็กหญิงชนิชนันท์โพยิ้มป ห้าทับหนึ่ง
เราจะมาทำกาวจากข้าวเหนียวกันนะคะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อย่างแรกนะคะคือกระทะค่ะ อย่างที่สองคือทัพพีค่ะ อย่างที่สามคือบีเกอร์
อย่างที่สี่ก็คือข้าวเหนียวบดครับ อย่างที่ห้าก็คือน้ำเปล่าครับ
เพื่อนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไงเราไปดูกันเลยค่ะแล้วก็เปิดไฟก่อนนะคะ เอาไฟกลาง แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลย รอให้น้ำเดือดก่อน ได้เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเหนียวบดลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราคนให้มันเป็นเดียวกันเลยนะคะ ก็
เอาให้มันละลายไปกับน้ำนะครับ คนเดียวพอคนเดียว
เราต้องคนให้มันหนืดเลยนะคะ ถ้าเราทำนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงก็ได้นะคะ เพราะว่า
เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วค่ะ ถ้ามันยังไม่หนืดสามารถเติมข้าวได้เรื่อยๆเลยนะคะ
โอเค เอารีโมทลงไป
นี่นะคะ เริ่มที่จะหนืดแล้วนะคะ
ก็คนต่อจนกว่ามันจะ
เราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ